สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกครั้งนะครับกับอินทผลัม in thailand นะครับ วันนี้ผมก็จะมาใส่ปุ๋ย หน่ออินทผลัมนะครับเป็นสายพันธุ์ บาฮีเหลืองนะครับท่านผู้ชม ผมได้แยกออกจากต้นแม่นะครับเป็นหน่อตอนนะครับ เมื่อ ห้าเดือนเศษที่แล้วนะครับ พอแยกออกมาแล้วก็มาปลูกลงดินเลยนะครับก็ในช่วงต้นฤดูฝนนะครับท่านผู้ชม ประมาณช่วงเดือนมิถุนายนนะครับท่านผู้ชม ก็มาถึงทุกวันนี้นะครับ รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม นะครับตรงจุดนี้นะครับ ก็ทำเป็นร่องเอาไว้นะครับร่องน้ำเอาไว้ ผมก็จะมาใส่ปุ๋ยนะครับ เป็น มูลไก่นะครับท่านผู้ชมจำนวนสองกระสอบนะครับ มาใส่รอบๆลำต้นอินทผลัมนะครับก็เพื่อที่จะให้ แทงจันทร์นะครับ ก็คือเร่งให้แทงจันทร์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมใน ต้นปีหน้านะครับหรือว่าในเดือนมกรา หรือว่าธันวากุมภาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมว่าจะออกดอกแทงจันทร์ไหมนะครับ ช่วงที่ตอนหน่อนะครับอายุ หนึ่งปีสามเดือนนะครับแต่เป็นหน่อที่ใหญ่นะครับคือหน่อมันโตเร็วนะครับท่านผู้ชม ก็ เลยมองดูว่าหน่อมันใหญ่นะครับ เกินกว่าอายุนะครับหนึ่งปีสามเดือนนะครับในช่วงที่ตอนนะครับก็มาปลูกลงดินก็ ห้าเดือนเศษนะครับ ก็รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้แต่ว่าการใส่ปุ๋ยนั้นจะแตกต่างกับทุกครั้งนะครับที่ใส่นะครับผมจะใส่มูลไก่ ก่อนนะครับ พอผสม กับดินรอบๆลำต้น ก่อนนะครับค่อยมาใส่ปุ๋ยเคมีนะครับเป็นสูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ ครับมาดูสภาพของหน่อใกล้ๆนะครับก็จะรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมนะครับ ใบนะครับ แล้วก็ยอดแทงขึ้นมาใหม่นะครับถือว่าสภาพสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชม ครับปลูกวันที่สิบห้ามิถุนายนปีหกนะครับ แล้วก็มีหน่อน้อง ขึ้นมาด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็เพื่อให้เร่งให้ออกดอกแทงจันทร์นะครับในต้นปีหน้าครับ ก็เป็นมูลไก่นะครับท่านผู้ชมจำนวนสองกระสอบนะครับ แล้วก็เป็นปุ๋ยสูตร แปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่นะครับ ก็จำนวนประมาณสัก ครึ่งโลได้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ก่อนที่เราจะเอา หมุดไก่ใส่รอบๆโคนลำต้นนะครับเราก็จะเอาหญ้าออกนะครับที่เหลือแต่ว่าต้นนี้หญ้าไม่ค่อยเยอะนะครับท่านผู้ชม ก็มาดูระบบรากนะครับว่าปลูกได้ ห้าเดือนเศษนะครับ ว่าระบบรากจะออกมา ไกลขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับระบบรากของ อินทผลัมหน่อนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ยังออกมาได้ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมก็ห่างจาก โคนลำต้นก็ประมาณ สี่สิบเซนได้นะครับ นะครับนี่ครับ เป็นระบบรากของ อินทผลัมนะครับหน่อนี้นะครับ หลังจากที่ปลูกลงดินได้ห้าเดือนนะครับ ระบบรากก็ออกมาจาก ห่างจากโคนลำต้นก็ประมาณสัก สี่สิบเซนนะครับ เราก็จะไม่ให้ปุ๋ยนะครับไม่ว่าจะปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยคอกนะครับโดนรากนะครับท่านผู้ชมเราก็ถมดินไว้ก่อนนะครับ ก็จะขุด แล้วก็ใส่แค่ รอบๆห่างจากโคนลำต้นประมาณ สี่สิบ ถึงห้าสิบเซนติเมตรนะครับ จากโคนลำต้นของหน่อนะครับท่านผู้ชม ก็ใส่ไปกระสอบเดียวก่อนนะครับค่อย มาขุดรอบๆดินในรอบโคนต้นนะครับท่านผู้ชมนะครับให้ผสมกับปุ๋ยคอกนะครับก่อนนะครับ แล้วก็ใส่อีกสอบหนึ่งนะครับ ก็เพื่อให้ง่ายต่อการขุดนะครับท่านผู้ชม ในการขุดดินผสม ปุ๋ยนะเป็นมูลไก่นะครับ แล้วก็ใส่อีกหนึ่งกระสอบนะครับเป็นสองกระสอบนะครับท่านผู้ชม ถ้าใส่หน้าดินนะครับ ถ้าต้นใหญ่แล้วนะครับหรือว่าหน่อใหญ่ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องหมักนะครับเราใส่หน้าดิน เมื่อผสมกับดินแล้วโอกาสเกิดเชื้อรานะก็จะมีน้อยนะครับ เมื่อเราเอาปุ๋ยคอกนะครับผสมกับดินรอบๆโคนต้นเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาใส่ ปุ๋ยเคมีนะครับ เป็นสูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ประมาณครึ่งโลนะครับ ก็ในการใส่นะครับก็ใส่ห่างจาก โคนของหน่อหรือว่าโคนลำต้นนะครับประมาณสี่สิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็เปิดหน้าดินออกเล็กน้อยนะครับ ความลึกก็ประมาณสัก สิบเซนนะครับเปิดหน้าดินนะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมห่างจากโคน ลำต้นแล้วโคนของหน่อก็ประมาณสัก สี่สิบเซนนะครับ เพื่อไม่ให้โดนรากนะครับท่านผู้ชม เราก็ รู้อยู่แล้วนะครับว่าระบบราก ให้ออกมาจากช่องหน้าดินนะครับลึกลงไปประมาณสิบเซนนะครับ ระบบรากของหน่อก็ออกมาน่าจะไม่เกิน สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ถ้าลึกลงไปกว่านั้นนะครับอาจจะ ออกมาหากินได้ไกลกว่านั้นนะครับท่านผู้ชม เราก็จะขุดดูรากนะครับลึกประมาณสิบเซนนะครับก็เห็นระบบรากออกมาก็ไม่เกิน สี่สิบเซนติเมตรนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาดินนะครับ ที่เราเปิดหน้าดินแรกนะครับ ออกมาแล้วก็ ปกคลุมไว้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับการใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยเคมีพร้อมกันนะครับแต่ว่าการใส่ ปุ๋ยนั้นแตกต่างกับกับทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ ที่ใส่กับต้นอินทผลัม ในสวนของผมนะครับจะแตกต่างกันในการขั้นตอน ของการใส่นะครับก็คือใส่ ปุ๋ยคอกก่อนนะครับเป็นมูลไก่แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยเคมีนะครับ ปกติแล้วนะครับผมจะใส่ปุ๋ยเคมีก่อนนะครับ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยคอก ปกคลุมไว้นะครับเพื่อป้องกันการระเหยของปุ๋ยเคมีนะครับแต่ว่าในการใส่ ปุ๋ยหน่อนะครับคือหน่อตอนแล้วก็นำมาปลูกลงดินนะครับห้าเดือนกว่านะครับท่านผู้ชม ก็เพื่อที่จะเร่งให้ออกดอกแทงจันทร์นะครับในต้นปีหน้า ว่าจะออกดอกแทงจันทร์ได้หรือไม่ ออกหรือไม่ออกนะครับท่านผู้ชมก็ก็ติดตามชมดูนะครับว่าจะได้ผลไหมนะครับท่านผู้ชม ก็ปลูกได้แค่ห้าเดือนเศษเองนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ